ใครหาตัวเลขไทยบนแป้นพิมพ์ iPhone iPad ไม่เจอมาฟังคลิปนี้กันนะคะ มาสังเกตที่แป้นพิมพ์ของเรานะคะ หากใครที่แป้นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้แตะเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ ตรงนี้นะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะมาแตะปุ่มนี้นะคะ เห็นไหมคะ สังเกตว่าก็จะมีเลขไทยขึ้นมา เมื่อเราแตะไปหนึ่งตัวเลข แป้นพิมพ์ของเราก็จะกลับมาจุดเดิม เราก็จะทำการแตะอีกครั้งนะคะ เพื่อใส่หมายเลขถัดไป และแตะไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าหากใครที่แป้นพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ให้แตะลูกโลกก่อนนะคะ ให้แป้นพิมพ์เป็นภาษาไทยก่อน หลังจากนั้นมาแตะสัญลักษณ์นี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าด้านบนก็จะเลขไทยก็จะมาแล้วนะคะ นี่เห็นไหมก็จะต้องแตะอีกครั้งนะคะ นี่เราก็จะแตะไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมค่ะ บ๊ายบาย